ยินดีต้อนรับสู่เมืองพิมาย ถึงแล้วอุทยาน ประวัติศาสตร์พิมายนะคะ ไปนู่นไปนู่น เราก็มาปราสาทหินพิมายนะคะ พี่ใบเฟิร์นหันหน้ามาดินุ่งผ้าถุงยังสวย <laughs> นี่ เราจะเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ พี่ใบเฟิร์นอย่างสวยเลย เช่าผ้าถุง ร่มรื่นมาก ขึ้นไปแล้วสองพี่น้อง ปราสาทหินพิมายนะคะ จ้าแม่เดินตาม ก็จะมีเป็น ทางเดินให้แบบนี้นะคะ ด้านข้าง เก่งอะ่ะ คนโบราณคนเมื่อก่อนเขาทำได้ยังไงนะ นี่ค่ะ ตู้เชื่อม นั่งรอแม่ <laughs> พี่เฟิร์นน่ารักมากเลยแต่งตัวแบบนี้นะ
อย่านอน ลุก ฮะ เป็นไงบ้าง ลงได้ไหม
สวย ไปละ คือ ด้านหลังที่เราเดินมา ขอบกำแพง เห็นไหม หมวกก็ลืมถือมา เอาแต่หมวกลูกของลูก ตัวเองลืม ร้อน มันสวยมากทุกคน ขนาดมันอยู่ไม่ไกลบ้านแม่ปุ๋ยนะ แม่ปุ๋ยเพิ่งเคยมาครั้งที่สอง สวยงามมาก แล้วเมื่อก่อนอะ เอาหินมาเทินกันอะ เก่งมาก ถือกล้องเองกล้องอาจจะสั่นนะคะ เวลาเดินแบบ ขึ้นสูงขึ้นต่ำ ไปละ นั่งรอแม่แล้ว มันร้อนพักก่อนก็ได้ ตรงนี้คืออะไร
ดูมัน
หนูรอแม่ก่อนค่ะ ด้านนี้นะคะ อันนี้เขากั้นอะไรไว้ก็ไม่รู้ หลุมบรรจุวัตถุมงคล อ๋อ ตรงนี้นะคะ หลุมบรรจุวัตถุมงคล แล้วด้านนี้ก็ เหมือนก็เขาก็บูรณะค่ะ เอาเหล็ก ดันเอาไว้ตรงนู้นอ่ะก็หินมันร่วงอ่ะเนาะ ด้านข้าง นี่เป็น เมื่อก่อนคงเป็นหน้าต่างอะตรงนี้นะ นี่ถึงข้างใน อันนี้เขามีป้ายบอกด้วย ปรางพรหมทัตก่อสร้างด้วยศิลาแดงมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุมประตูก่อน เป็น มุกยื่นออกมาทั้งสี่ด้านภายในประดิษฐานรูปจำลองพระเจ้าชัยวรมันที่7ซึ่งเป็นมหาราชองค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรเขมรปางนี้สร้างขึ้นในพุทธศักราช ที่18นะคะโอ้ ปางนี้นะคะ ปรางพรหมทัตนะคะสร้างขึ้นในพุทธศักราชที่18นะคะ นี่ เก่งจัง ด้านในก็จะมี โอ้อันนี้ด้านข้าง เราเข้าไปดูข้างใน เข้าได้ไหมอ่ะ โอ้ สวยจัง อ๋อด้านในจะมีรูปปั้นนี่ไง ด้านในจะมีรูปปั้นนะคะ ตั้งอยู่ สวยมาก ฝั่งนี้ นี้เป็นปรางหินแดงนะคะ เขาจะมี ป้ายเขียนไว้แบบนี้ ทุกปรางนะคะ ปรางหินแดง สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 17 นะคะ <laughs> รออยู่ ไปค่ะ
ดีๆมันเป็นหลุม
โอ้ มีนี่ด้วย รูปปั้นสถาปัตยกรรม หลุมอะไรอ่ะ เอาหินเทินๆกันเนี่ย เก่งมากเลย ไปค่ะ เดินไป อ๋อ อันนู้นไหว้ด้วยนุ่น เทวรูปอะไร เดี๋ยวไปอ่านข้างในไหว้สิคะ ยกมือไหว้ก่อนเร็ว ยกมือไหว้สาธุนะคะ มีชื่อไหมอ่ะ สาธุ ด้านข้างประตู ก็จะเป็นออกไปแบบนี้ สุดแล้วมั้ง
ดูที่ไหนยังเหลืออีกตั้งเยอะ
จะเดินเข้าไปอีกเหรอ
อืม แม่ไม่ต้องพาเราไปเดินไม่เหมือนกัน อยากเดินดูเนาะ
เดินดูก็เดินดูไป เดินไปค่ะ
เดินผ่าน
ยัง เนี่ยทุกคน
ใจเย็น มันเข้าไปหมดนั่นแหละมันจะรีบร้อนหน่อย
ไปแล้วสองพี่น้อง ใบเฟิร์นจะเดินดูไปให้สุดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ที่เรา เดินมาเมื่อกี้ เขาก็จะมีการบูรณะไว้เป็นจุดๆนะคะ กลัวหินมันหล่นเนาะ ก็จะ อันตรายห้ามเข้า อ๋อ ฝั่งโน้นห้ามเข้า ฝั่งทางนี้ ปราสาทหินพิมายนะคะ สองพี่น้องลงไปถึงนู่นละ แม่ปุ๋ยไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้สักที ก็จะมีหินอะไร วางไว้แบบเนี้ย คือหินอะไร หินเขาเอามาไว้ก่อสร้างเหรอ เขาไม่เห็นมีใครเดินมาถึงนี่เลย รอก่อนค่ะ สองพี่น้องเหนื่อยละนั่งพัก ไปขึ้นไป ฟ้าใสจูงมือพี่ไปด้วย
เอาพี่ไปด้วย
ไปจูงมือพี่ใบเฟิร์นก่อนเร็วพี่เหนื่อย
อุ้มหน่อย
จูงมือพี่ด้วยค่ะ เร็ว เร็วเอาพี่ไปด้วย จูงมือพี่กลับบ้านไปเร็วเร็ว
ฮะ จับมือฉัน
รอก่อนค่ะ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วหนักด้วย โอเค
พวกเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์พวกเราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดูได้